สวัสดีค่ะ กิ๊ก Miss PR มหานครข่าวนะคะ แล้วก็อย่างที่รู้กันนะคะ ตอนนี้ ในช่วงสถานการณ์โควิดก็มีร้านอาหารหลายร้านที่อยากจะแนะนำเนาะแต่ช่วงนี้ก็จะแบบยากนิดนึง แล้วก็แต่ว่าร้านนี้ภูมิใจนำเสนอ ถือว่าติดอันดับ top 10 ร้านอาหารแซ่บในหัวหินนะคะ แล้วก็มีออเดอร์ Grab Food Panda เยอะมาก วันนี้ค่ะกิ๊กก็เลยต้องมาที่นี่ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอยู่กับคุณนนนี่นะคะ เจ้าของร้านค่ะ ชื่อว่าร้าน
ครัวคุณนายครับครัวคุณนาย
ครัวคุณนายหัวหินนะคะ ก็คือพิกัดนี่เลยค่ะ บ่อฝ้ายนะคะ อยู่ตรงข้ามวัดบ่อฝ้ายพอดีเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เมนูเด็ดจะบอกว่าแอบมาชิมหลายครั้งแล้วแหละ วันนี้ก็เลยแบบว่าอยากแนะนำนิดนึง เมนูเด็ดของที่ร้านครัวคุณนายเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณนนนี่
ถ้าเป็นเมนูเด็ดของเราจริงๆแล้วอ่ะเราเริ่มจากก๋วยจั๊บญวนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาต่อกันด้วยหมูยอนะครับตอนแรกเลยคือของเราเนี่ยคุณแม่เขาจะทำเป็นสไตล์อาหารเวียดนามก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่อยๆมาก็คงคิดว่าที่เนี่ยคนเวียดนามน้อยแล้วก็อาหารเวียดนามเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับคนหัวหินก็เลยปรับสูตรใหม่ก็ได้มาเป็นก๋วยจั๊บญวนสไตล์ของครัวคุณนายแบบนี้อะครับแล้วก็อาหารส่วนมากเราจะทำเองนะครับเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
Homemade Kitchen นะครับ
ค่ะ
ส่วนหมูยอเราก็ทำเองนะครับอันนี้สูตรของเราคือไม่มีแป้งนะครับ
อืม
เป็นหมูยอล้วนๆเลยแป้งก็คือมีก็คือน้อยจะบอกว่าไม่มีแป้งเลยก็ไม่ใช่มีเป็นส่วนผสม น้อยนะครับก็จะไม่ค่อยเน้นแป้งเหมาะสำหรับคนที่ชอบแล้วก็รักษาสุขภาพคือไม่ชอบกินแป้งเยอะอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือนอกจากจะได้ทานอาหารอร่อยแล้วยังได้เรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็อย่างที่ว่านะคะกิ๊กลองมาหลายเมนูแล้ว แล้วก็หมูยอนี่เป็นทีเด็ดของร้านมากอย่างที่บอกก็คือเป็นสูตรเด็ดของทางร้านที่ว่ามีแป้งผสมน้อยมาก
ใช่ ครับ
อันนี้รับประกันเลย
รับประกันครับเพราะว่าสามารถ
อืม
ลองไปชิมกันก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เมนูของเราเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นพวกตามสั่งนะครับเพราะว่าอาหารตามสั่งเนี่ยมันทานได้ในทุกเวลาทุกคนคิดถึงอาหารตามสั่งในทุกๆวันเพราะมันเป็นเมนูที่ทุกคนกินได้ทุกวันทุกเวลานะครับเราก็เลยดีไซน์ร้านออกมาให้เป็นอาหารตามสั่งเน้นความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วนะครับกับชีวิตของเราที่เราใช้ในการทำงานในแต่ละวันเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
คือจะมีทั้งความรวดเร็วความสะดวกสบายเราก็เลยดีไซน์ร้านออกมาเป็นประมาณว่าซื้อใส่กล่องกลับบ้านอาหารที่กินก็คือกินในจานเดียวแล้วครบหมดเลยครบ5หมู่
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะทำไม ร้านครัวคุณนายนะคะถึงต้องเน้นเรื่องสุขภาพขอแนะนำนิดนึงด้วยความที่ว่าเรารู้จักกันมาบ้างแล้วเนาะ
ครับ
ก็คือคุณนนนี่เนี่ยค่ะเขาจะเป็นสายที่แบบ healthy มากเรื่องการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพแล้วก็เหมือนอยากให้ลูกค้าที่มาทานได้เรื่องสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับอย่างเมนูไก่อย่างเงี้ยครับเราเป็นคนที่ออกกำลังกายเข้าฟิตเนสอยู่ตลอดเวลาเราจะรู้เลยว่านักกีฬานะครับหรือว่าหลายๆคนไม่ทานหมู
ค่ะ
หลายๆคนก็ไม่ทานสัตว์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนื้อไก่เป็นเนื้อที่มีโปรตีนสูงเราก็เลยพยายามปรับเมนูให้เป็นเมนูไก่เพิ่มเติมมานะครับสำหรับเด็กด้วยคนที่ไม่ทานสัตว์ใหญ่นะครับคนที่ไม่ชอบกินเนื้อหมูคนที่
อืม
ชอบ โปรตีนสูงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยปรับมาเป็นพวกเมนูไก่เพิ่มขึ้นณตอนนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็ที่เห็นนะคะ ด้านหน้าของกิ๊กนะคะอันนี้เลยค่ะ เมนูไก่ที่แบบว่า
ไก่
คือจะบอกว่าน้ำจิ้มอ่ะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะเดี๋ยวเรากวนซูมใกล้ๆนะคะอันนี้เป็นไก่ทอด ไก่ทอดที่จะบอกว่าไม่ใช่ไก่ทอดธรรมดา
อืม
หน้าตาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเพราะอะไร
มันเป็นซอสนะครับมันเป็นซอสครีมมะนาวนะครับเป็นอาหารทานเล่นนะครับ
นี่เลยค่ะ ใช่นี่นะคะ อืม ค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่ อยู่ที่บ้านนะครับซื้อให้กับเด็กๆทานที่บ้านนะครับรสชาติไม่จัดจ้านนะครับเป็นของทานเล่นแล้วก็ราคาเราเน้น
อันนี้ก็สูตรคิดเองด้วยใช่ไหมคะ
คิดเองคิดเองหมดเลยราคาของเราคือราคาเน้นความ เป็นมิตรภาพนะครับ
ใช่
ของทุกอย่างที่อยู่ในโต๊ะคือจัดจานจัดสีสันออกไปเนี่ยเราเน้นคุณภาพคือคอนเซปต์ของทางร้านก็คือว่าอยากให้ทุกคนเปิดกล่องออกมาแล้วรู้สึกอิ่มทั้งท้องแล้วก็อิ่มทั้งใจแล้วก็อิ่มทั้งตานะครับเราจะเน้นในเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้การทานอาหาร
ใช่
มีอรรถรสมากขึ้นนะครับ
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะที่บอกว่า คุณภาพนั้นแน่นกว่าราคามากถ้ามาที่ร้านนะคะจะแบบอึ้งเรื่องราคาเฮ้ย จริงเหรอราคาเท่านี้จริงเหรอ ไม่บอกนะคะแต่ต้องมาลองเองแล้วก็ร้านนี้ทำไมถึงเด็ด แล้วก็หลายท่านแล้วก็ ดารานักแสดงมาที่ร้านนี้บ่อยเหมือนกันหลายๆท่านที่มาจากกรุงเทพนะคะก็จะแวะเวียนมาที่ร้านนี้
ครับ
แล้วฉะนั้นคนหัวหินล่ะคะคุณจะพลาดร้านเด็ดๆแบบนี้ได้ไงขนาดมาทางไกลก็ยังแบบยังไม่พลาดอ่ะยังต้องมาลอง
ครับ
อย่างที่บอกคือเมนูหลายๆอย่างดูธรรมดามากแต่ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเป็นสูตรเด็ดของทางร้านแล้วการคิดค้นสูตรเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนรับประกันแล้วถ้ากล้าบอกเลยนะคะกล้าเอาตำแหน่งตัวเอง Miss PR เนี่ยแหละรับประกันเลยว่าถ้าคุณมาแล้วคุณบอกว่าอาหารร้านนี้ไม่อร่อยนะคะ inbox มาหากิ๊กเลยค่ะ กิ๊กกล้ารับประกัน
กิ๊กกิ๊กจะได้มาจัดการร้านให้
เพราะว่าไม่เพราะว่าลองหลายเมนูแล้วอร่อยมากแล้วเป็นร้านที่กิ๊กมาบ่อยมากนะคะแต่ยังไม่ได้มาทำข่าวสักทีวันนี้แหละค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอแอบชิมน้ำจิ้มที่บอกว่าเด็ด
<laughs> อืมจัดการได้เลย
เป็นออกเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
เชิญคุณกิ๊กได้เลยครับ
ขออนุญาตนะคะ
อืม
อืม คือ จะเป็นรสชาติคล้ายมายองเนสแต่มีความเปรี้ยวของมะนาว
เดี๋ยวลองเมนูนี้นะ
อืมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เมนูนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นยำหมูยอนะครับ
แอบแซบนะคะให้คนทางบ้านแอบหิว
<laughs>
อืม
อืม แล้วก็อย่างทางร้านเนี่ยก็จะมีเพจของทางร้านเองนะครับแล้วก็ช่องทางในการที่จะ สั่งอาหารเรามีดิลิเวอรีโดยการใช้สั่งผ่าน Grab หรือก็ foodpanda ตอนเนี้ย foodpanda ของเราน่าจะอยู่ในส่วนของโพรโมชันอยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาว่าเอ๊ะไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับอยากจะซื้ออยากจะลองชิมดูนะครับสั่งผ่าน foodpanda ได้นะครับ
ก็คือเพจนี้ชื่อเพจครัวคุณนายเลยใช่ไหมคะ
ครัวคุณนายใช่ครับแล้ว
พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะครัวคุณนาย
ใช่แล้วก็ มีใน Google สำหรับใครที่
อืม
search แล้วหาไม่เจอเลย Google จะมีที่ Google ลิงก์นะครับลิงก์ไปที่เพจของเราด้วยแล้วก็ลิงก์มาที่หน้า foodpanda กับหน้า Grab ได้ด้วยนะครับ
อืม คือหาง่ายมากร้านติด top 10 แล้วการค้นหาร้านพิมพ์เข้าไปเลยค่ะครัวคุณนายหัวหินใน Google นะคะจะขึ้นเพจทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ใครไม่สะดวกอย่างที่บอกค่ะ Food Panda Grab
ใช่
ตึ้งเดียวค่ะบริการถึงบ้านท่านเลยแล้วก็แพ็กเกจการส่งอาหารของเขาเนี่ยคือพร้อมทานมากต่อให้คุณอยู่ในออฟฟิศคุณไม่มีเวลาไม่ต้องมาหา
ครับ
ช้อนหาจานอะไรให้ยุ่งยากนะคะเปิดกล่องออกมาพร้อมทานได้เลย
ทานได้เลยครับเพราะว่าเราเน้นความสะดวกนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้ชีวิตของทุกคนง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าทุกวันเนี้ยคือชีวิตมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเราก็เล่ยคิดว่าเราจะทำอะไรเราทำ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช ค่ะ
ตามสั่ง
ขอพิกัดร้านอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
พิกัดร้านอยู่ที่บ่อฝ้ายนะครับผ่านทางรถไฟเข้ามาตรงซุ้มประตูบ่อฝ้ายนะครับแล้วก็ทะลุมาตรงสี่แยกจะเจอ เลี้ยวขวานะครับผ่านวัดบ่อฝ้ายอยู่เยื้องๆกันกับวัดบ่อฝ้ายครับ
จะเห็นป้าย Grab ใหญ่มากอยู่ด้านหน้า แล้วก็ของร้านนะคะมีเข้าโครงการคนละครึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่
อืม ครบวงจรค่ะที่นี่บอกเลย ถ้ายังไงหิวมากแล้ว คือขอแซบก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณโดนี่มากนะคะที่ว่า
ครับยินดีครับ
ให้เกียรติเราได้มาทำข่าววันนี้ ส่วน เพจร้านและต่างๆเดี๋ยวกิ๊กจะย้ำให้อีกทีนึงโพสต์ในเพจให้นะคะ
ครับเดี๋ยว
อืม
ฝากร้านอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดสาขา2ที่บริเวณบ่อนไก่นะครับในเร็วๆนี้นะครับสำหรับพื้นที่ที่ทาง
อืม
Grab Food กับ Food Panda ยังส่งไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราจะขยายสาขานะครับในเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยทางมหานครข่าวเราต้องรอติดตามแล้วค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวรบกวนคุณโทนี่เปิดเมื่อไหร่แจ้งเรามานะคะเดี๋ยวเราแจ้งให้ลูกค้าทราบอีกทีนึงอยากให้ทุกคนได้ทานของอร่อยร่วมกัน
<laughs> ได้ครับยินดี ครับ
ครอบคลุมทุกพื้นที่เนาะ
ครับ
ถ้ายังไงวันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะแล้วก็รบกวนฝากเพจมหานครข่าวนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้ช่วงสถานการณ์โควิด พ่อค้าแม่ค้ากำลังลำบากก็ ทางมหานครข่าวชิมชมช็อปนะคะกิ๊กขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเผยแพร่โปรโมทให้ฟรีนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้รู้จักมากขึ้นแล้วก็เพิ่มยอดขายแล้วก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะเราเจอกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ